สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งดอกไม้จ้า อยู่หลังห้างฮาร์เบอร์มอลล์ งามงาม เป็นดอกหางนกยูงกับดอกทองอุไรเนาะ เบิ่งจ้าเบิ่งแต่ละต้น สวยงามบ่จ้าพี่น้อง เบิ่งพุ่นน่ะ อุ้ยงามหลายจ้าสะออนสะออน นั่นก็ต้นดอกคูณจ้า เบิ่งหางนกยูงต้นนี้ พี่น้องเห็นบ่ เบิ่งค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งใกล้ๆจ้ะ งามคักจ้ะ ทองอุไรก็งาม บ่ได้มีต้นเดียวได้จ้าหลายหลาย เบิ่งค่ะ งามคัก ผู้ใดมา ห้างฮาร์เบอร์กะมาเบิ่งนะจ้าเด้อ อย่าลืมถ่ายรูปจ้ะงาม เดี๋ยวเบิ่งไกลๆก็งามเด้อพี่น้อง